ห้า ข้อโดนๆที่คุณพ่อคุณแม่สอนลูกไม่ได้ผล ลูกไม่ทำตาม หลายครั้งนะคะที่คุณพ่อคุณแม่พยายามสอนลูกบอกลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไม้อ่อนไม้แข็ง หรือว่าคำแนะนำทฤษฎีต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไป search เจอมาเนี่ยเพื่อที่จะสอนลูกนะคะ แต่ลูกเนี่ยยังไม่เชื่อฟัง ลูกยังไม่ทำตาม จนพ่อแม่เนี่ยเกิดอารมณ์เสีย <laughs> หัวเสียได้นะคะ แล้วก็มานั่งทบทวนกันว่า เอ๊ะทำไมนะ ลูกถึงไม่เชื่อฟัง ทำไมลูกถึงไม่ยอมทำตามเรา ในเมื่อเราเนี่ยทำตามคำแนะนำหรือว่าทฤษฎีที่ search หาข้อมูลมานะคะ ห้า ข้อโดนๆที่สอนลูกไม่ได้ผล ลูกไม่ทำตามนั้นเพราะ หนึ่ง พูดกับลูกด้วยอารมณ์ สอง คาดหวังลูกมากไป สาม ใช้คำสั่งไม่ให้ทางเลือกกับลูก สี่ พูดกับลูกในเวลาที่ลูกไม่พร้อมฟัง ห้า พูดกับลูกด้วยประโยคเชิงลบ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องอย่าลืมนะคะว่าลูกแต่ละคนนะคะเขาไม่เหมือนกันแม้กระทั่งลูกของเราเองนะคะ ในบ้านเดียวกันพื้นฐานการเลี้ยงดูที่เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยค่ะยังไม่เหมือนกันเลยนะคะ Kids Family ก็เลยมีเรื่องดีๆนะคะว่า ห้า ข้อโดนๆที่สอนลูกไม่ได้ผล ลูกไม่ทำตามนั้นเพราะอะไรค่ะ หนึ่ง พูดกับลูกด้วยอารมณ์ สำหรับอันนี้นะคะเป็นข้อที่สำคัญข้อแรกเลยค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนค่ะเผลอหลุดอารมณ์บ่อยนะคะ จริงๆแล้วนะอารมณ์โกรธแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับได้ทุกคนนะนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไปเจอความเครียด ความกดดัน เอ่อ เราเกิดอารมณ์โมโหในแต่ละวันได้อะค่ะ ดังนั้นนะคะก่อนที่เราจะพูดกับลูกด้วยอารมณ์แบบนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งสติสงบอารมณ์นะคะทำให้ใจเย็นลง แล้วค่อยถึงจะพูดกับลูกนะคะ อ่ะลูกเดี๋ยว <laughs> อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สงบสติอารมณ์ก่อน รอให้ใจเย็นลงแล้วค่อยพูดกับลูกนะคะ เมื่อเราใจเย็นลงเนี่ยค่ะ ลูกก็จะฟังเราด้วยใจเย็นตามเหมือนกันค่ะ สอง คาดหวังลูกมากไป สำหรับการคาดหวังอยากจะให้ลูกนั้นทำในสิ่งที่เราอยากต้องการให้ลูกทำเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คาดหวังลูกมากเกินไปค่ะ ก็คือว่าเอาความรู้สึกของเราอะค่ะมาประเมินมาวิเคราะห์ลูกอะนะคะ ว่าลูกต้องทำได้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเผลอไปว่าลูกเนี่ยค่ะเขาเพิ่งเกิดมาเมื่อไม่กี่ปีเอง ดังนั้นเนี่ยลูกของเราอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากับที่เราต้องการนะคะแล้วก็ การที่ลูกของเราเนี่ยค่ะเขาทำอะไรได้ไม่เอ่อเท่ากับวัยหรือว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งไปกดดันลูก ไปเร่งรัดให้ลูกทำนะคะ เพราะว่าการที่เด็กทำอะไรไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีพัฒนาการที่ช้ากว่าเด็กคนอื่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องนำรายละเอียดต่างๆอะค่ะมาวิเคราะห์ลูกด้วย เพราะว่าเด็กแต่ละคนนะคะเขามีความถนัดไม่เหมือนกัน มีความสามารถไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ สาม ใช้คำสั่งไม่ให้ทางเลือกกับลูก ไม่ใช่แต่ผู้ใหญ่นะคะที่ไม่ชอบใครสั่ง แม้แต่เด็กๆอะค่ะเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาสั่งค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามเลิกใช้ประโยคในเชิงคำสั่ง ลองเปลี่ยนจากคำสั่งอะค่ะมาเป็นประโยคแบบว่าเป็นทางเลือกให้กับลูกของเราดูค่ะ ให้ลูกของเราเขาได้ ตัดสินใจได้มีโอกาสเลือก ได้มีส่วนร่วมกับเรานะคะ ลองดูค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเห็นความแตกต่างว่าลูกของเรานั้นเขาทำตามง่ายขึ้นกับสิ่งที่เราบอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนจะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ เช่นเคยค่ะ อยากขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่น และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง YouTube เนี่ยเขาได้เลิกโหมดแจ้งเตือนช่องเด็กช่องครอบครัวอย่าง Kids Family ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family นะคะได้ลงคลิปใหม่ๆมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ รวมทั้งไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเข้าไปฝากข้อมูลต่างๆนะคะ ทางชุมชนของ Kids Family ได้ค่ะ หรือจะไปพูดคุยกันที่เพจ Mom and Dad Family ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ สี่ พูดกับลูกในเวลาที่ลูกไม่พร้อมฟัง ถ้าเราพูดกับลูกในเวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขาไม่อยู่ในสภาวะที่เขาพร้อมจะฟังเรานะคะ ไม่ว่าเขากำลังเล่นอะไรอยู่ เขากำลังสนใจอะไรอยู่ หรือว่าเขากำลังโมโห กำลังหิว กำลังไม่สบายตัวไม่สบายแบบนี้นะคะ รวมทั้งเอ่องอแงด้วยอะค่ะ ลูกของเราเขาไม่พร้อมที่จะฟังเราอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะต้องรอค่ะ อดทนรอให้อารมณ์ของลูกนั้นอยู่ในสภาพที่ปกตินะคะ และค่อยพูดกับลูก ลูกของเราถึงจะรับฟังเราค่ะ ห้า พูดกับลูกด้วยประโยคเชิงลบ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่คุณพ่อคุณแม่เผลอใช้มากที่สุด โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือการพูดประโยคเชิงลบกับลูกค่ะ และคำพูดที่ติดปากนะคะ อย่างเช่น แม่บอกให้ทำอะไรก็ทำตาม อย่าให้แม่โกรธเข้าใจไหม ต่อไปนี้ห้ามทำแบบนี้นะ ถ้าทำแม่จะไม่รักนะ ประโยคประมาณนี้นะคะ มันเป็นประโยคเชิงลบค่ะ คุณพ่อคุณแม่ซึ่งแรกๆเนี่ยลูกของเราเขาอาจจะทำในสิ่งที่เราต้องการ แต่เป็นการทำไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกที่ดีนะคะ และพอต่อต่อไปเนี่ยนอกจากที่ลูกของเราไม่ทำตามแล้วเนี่ยนะคะ ลูกของเราเขาจะต่อต้าน และกลับทำในสิ่งตรงกันข้ามที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเลิกพูดกับลูกด้วยประโยคเชิงลบค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราสอนลูกแล้ว ไม่ได้ผลลูกถึงไม่ยอมทำตามนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่กำลังเจอปัญหาอันนี้อยู่ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ลองนำเอ่อเทคนิคอันนี้ไปใช้ดูนะคะ เปลี่ยนวิธีการพูดการคุยกับลูกใหม่ แล้วลูกจะยอมรับฟังเราง่ายขึ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ การสั่งสอนลูกตามคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยได้บอกเอาไว้นะคะว่า สอนลูกด้วยความรักให้ความรักไม่ใช่ความโกรธ สอนลูกด้วยเหตุผลให้เข้าใจและนึกถึงความสามารถหรือว่าขีดจำกัดของลูก และสอนลูกอย่างเสมอต้นเสมอปลายค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ ฝากทิ้งท้ายอีกครั้งค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ และก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดไลค์และแชร์คลิปนี้ค่ะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ Kids Family ยินดีเป็นสื่อกลางให้ค่ะ มาร่วมการเลี้ยงลูกให้โตไปมีมากกว่าความฉลาดนะคะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ